นึกว่าฝาแฝด โบเมลดาฉลองปีใหม่แต่งตัวคอสเพลย์เป็นอาเล็ก ธีรเดช นึกว่าฝาแฝดเลยทีเดียว เมื่อนักแสดงสาวสวยอย่างโบเมลดาได้ร่วมปาร์ตี้ปีใหม่ที่มีทีมแต่งตัวเป็นคนดัง ที่หลายคนจัดเต็มกันอย่างสุดๆ ซึ่งสาวโบก็เลือกแต่งตัวเป็นอาเล็กธีรเดชแฟนหนุ่มของเธอนั่นเองเรียกว่าความคลั่งรักไม่เป็นรองใครจริงๆ โดยทั้งฟันเขี้ยวแว่นตาเสื้อผ้าที่ดูเป๊ะสุดๆ ยิ่งยืนเทียบกันแล้วทำเอาทุกคนในงานถึงกับขำไม่หยุด เป็นคู่ที่ศีลเสมอและน่ารักจริงๆ เมลดาสุศรีเดิมมีชื่อว่าหทัยพัฒน์สุศรีเกิดเมื่อวันที่ 4 มิถุนายน พ.ศ. 2539 เขตบางกะปิ กรุงเทพมหานคร ชื่อเล่นจริงที่ครอบครัวตั้งให้คือ โบอิ้ง มีที่มาจากช่วงที่เครื่องบินโบอิ้งตก เธอเป็นบุตรสาวคนเดียวของครอบครัว สำเร็จการศึกษาระดับประถมศึกษาจากโรงเรียนพระแม่มารีพระโขนงระดับมัธยมศึกษา แผนการเรียน ศิลป์ภาษาญี่ปุ่น โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยรามคำแหง และสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีจากคณะสื่อสารมวลชน สาขาวิทยุกระจายเสียงและวิทยุโทรทัศน์ มหาวิทยาลัยรามคำแหง เมื่อวันที่ 7 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2563 เมลดาเคยติด1ใน 7 จากการเข้าประกวดสมายคิดบนเวทีไทยซุปเปอร์โมเดลคอนเทสต์ 2004 ในปี พ.ศ. 2553 เมลดาเริ่มเข้าวงการบันเทิงโดยเป็นศิลปินสมาชิกเกิร์ลกรุ๊ป Kiss Me Five จากค่ายกามิกาเซ่หลังจากการยุบวงดนตรีลงในปี พ.ศ. 2556 เมลดาได้เข้าร่วมการประกวดไทยซุปเปอร์โมเดลคอนเทสต์ 2013 ซึ่งเธอได้รับตำแหน่งชนะเลิศ และปี พ.ศ. 2558 เมลดายังได้รับเกียรติจากสำนักงานที่ว่าการอำเภอเมืองจังหวัดชิซุโอกะ ให้เป็นพรีเซนเตอร์แนะนำแหล่งท่องเที่ยวของอำเภอเมืองอีกด้วย ภายหลังจากการประกวดเมลดาได้ตกลงเซ็นสัญญาเป็นนักแสดงอยู่ภายใต้สังกัดช่อง 7 ตั้งแต่ปี พ.ศ. 2557 เริ่มแสดงละครเรื่องแรกในบทบาทนางเอกละครโทรทัศน์คือเรื่องคาดเชือกรับบทละเมียนและเรื่องยายกัลยารับบทหอมน้ำซึ่งละครเรื่องยายกัลยาออกฉายก่อนละครคาดเชือกต่อมาได้รับบทโนราในละครเรื่องโนรา จากนั้นได้มีผลงานละครตามมาอีกมากมาย และเมื่อวันที่ 24 เมษายน พ.ศ. 2563 ทางต้นสังกัดได้ชี้แจงถึงการสิ้นสุดสัญญาการเป็นนักแสดงของเมลดาในเดือนพฤษภาคม พ.ศ. 2563 และละครเรื่องสุดท้ายกับทางช่อง 7 คือเรื่องอินทรีแดง รวมระยะเวลาทั้งหมด 6 ปีที่เธออยู่สังกัดช่อง 7 หลังสิ้นสุดสัญญาเมลดาได้เป็นนักแสดงอิสระก่อนเข้าเซ็นสัญญาเป็นนักแสดงภายใต้สังกัดช่อง 3 พร้อมมีผลงานละครโทรทัศน์เรื่องแรกในฐานะนางเอกช่อง 3 คือเรื่องมนรักหนองผักกะแยงรับบทชมพู่ประกบคู่กับพระเอกของช่องณเดชน์คูกิมิยะ ธีรเดชเมธาวรายุทธเกิดวันที่ 15 กันยายน พ.ศ.
2532 ชื่อเล่นอเล็ก เป็นนักแสดงนายแบบและพิธีกรชาวไทยเชื้อสายจีนสังกัด สถานีวิทยุโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง 3 มีชื่อเสียงจากภาพยนตร์เรื่องคุณนายโฮ มีผลงานที่โดดเด่นคือละครเรื่องสะใภ้เจ้าในบทบาทคุณชายเล็ก ธีรเดชเมธาวรายุทธเป็นบุตรคนที่สองของครอบครัวมีพี่น้องทั้งหมด 3 คน มีพี่ชาย1คนและน้องสาว1คนธีรเดชจบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาจากโรงเรียนอัสสัมชัญ ระดับปริญญาตรีจากคณะวิทยาศาสตร์การกีฬา จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยด้วยเกียรตินิยมอันดับ2เป็นเพื่อนร่วมรุ่นกับชัยพลจูเลียนภูพาสนักแสดงร่วมวงการ ชื่อเล่นอเล็กนั้นเดิมทีคุณพ่อตั้งให้ว่าอเล็กซ์ที่มาจากชื่ออเล็กซานเดอร์ แต่เนื่องจากครอบครัวเป็นคนไทยเชื้อสายจีน เกรงว่าอาจจะไม่เหมาะกับชื่อภาษาอังกฤษ คุณพ่อจึงเปลี่ยนใจใช้ชื่ออเล็กแทน